ฉันฝันเห็นวันพรุ่งนี้ที่ฉันได้ทำสิ่งที่หวัง
เพราะว่ามันเป็นหลักสูตรที่สั้นนะคะ พอจบมาก็จะได้มีงานทำได้เร็วค่ะ หางานได้เร็วขึ้น มีเงินเก็บ สามารถช่วยเหลือครอบครัวได้เร็วขึ้นค่ะ
ทางที่เลือกเดิน ต้องเผชิญเรื่องยากสักเท่าไร โอกาสที่ได้รับ ฉันจะทำให้ดีที่สุด จะเดินไป
เพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ และเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้บ้าน พ่อแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงในการเรื่องเดินทางไปกลับค่ะ และเป็นสถาบันที่ได้รับการรับรองจากสภาการพยาบาล และทำให้หนูมีความมั่นใจมาเรียนที่นี่ค่ะ
ค่ะที่หนูเลือกมาเรียนม.นี้นะคะเพราะเป็นม.ที่ใกล้บ้านค่ะสามารถไปกลับสะดวกค่ะและประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะสามารถกลับไปดูแลแม่ที่บ้านได้ค่ะ
ว่าฉันยืนขึ้นได้ก็เพราะใคร
รู้สึกประทับใจที่เจอเพื่อนๆที่อยากจะมาเรียนเหมือนกันกับเราค่ะ ได้เรียนรู้ในห้องปฏิบัติการพยาบาลกับหุ่น เสมือนกับการปฏิบัติกับคนไข้จริงๆค่ะ
เดินไปข้างหน้า เพื่อคนข้างหลัง เพื่อสิ่งที่ฝัน
ค่ะบางทีหนูก็กังวลนะคะเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะว่าค่าใช้จ่ายในเดือนนี้จะพอไหมไม่กล้าจะขอพ่อแม่ค่ะกลัวพ่อแม่ส่งไม่ไหวค่ะ
ด้วยหัวใจฉันจะทำมันให้ได้ นี่คือคำสัญญา
ถ้ามีทุนการศึกษาเข้ามานะคะ ก็จะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระทั้งครอบครัว ค่าใช้จ่ายนะคะ และจะได้ช่วยให้หนูไม่ต้องคิดเรื่องเงิน จะได้ตั้งใจเรียนมากขึ้นค่ะ
ค่ะอยากให้น้องๆนะคะคว้าโอกาสที่จะได้รับทุนนี้ไว้นะคะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนค่ะ และช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้มากขึ้นค่ะ
อยากจะให้น้องๆนะคะ ที่มีคุณสมบัติคว้าโอกาสนี้ไว้ค่ะ ทุนการศึกษาช่วยแบ่งเบาได้หลายเรื่องจริงๆค่ะ และน้องๆจะได้เรียนได้อย่างสบายใจ และจะได้ไม่ต้องกังวลกับค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
อยากให้น้องๆได้รับโอกาสที่มีผู้สนับสนุนให้ทุนการศึกษานะคะ เพื่อจะได้แบ่งเบาภาระครอบครัว และช่วยให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการศึกษาค่ะ จะได้ตั้งใจเรียนนะคะ